อ่าฮะอ่าฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อยากฟังเพลงหรือยังฮะ อยากยังฮะ อะไรนะครับ ยากเลยฮะ ฟังเพลงก่อนแล้วค่อยคุยกันดีกว่านะครับผมว่า music มาเลยฮะ ขอขอโทษนะครับ ไม่ใช่เวอร์ชันนี้ฮะอีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมีของพี่ข้างหลังเดี๋ยวให้เขาจัดการนะนะมาคุยกันก่อนเร็ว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 รอนานไหมครับ มาตั้งแต่กี่โมง มาทำไมเช้าจังเลย อะไรนะครับ ผมโพสในอินสตาแกรมได้กี่โมงนะ ผมโพสในอินสตาแกรมได้กี่โมง
พวกนี้เขามารอน้องเต๋านานมากเลยนะ
จริงเหรอครับ
แฟนๆนี่มารอนานมาก
โอ
งั้นเราคุยกันกับ้เต๋าไปก่อนเลยแล้วกันเนาะเป็นยังไงบ้างคะน้องเต๋า
ครับผม
วันนี้รู้สึกว่าไม่ได้มาไม่ได้มาแค่มาเปิดตัวภาพยนตร์
ใช่แล้วฮะ
ไม่ได้มาเปิดตัวภาพยนตร์ก็คือวันนี้มา
ก็ วันนี้มาเดินแบบด้วยดูสังเกตได้จากการแต่งหน้าตอนนี้
เดินแบบด้วย ทำไมคะ
หน้ากับคอคนละสีกันครับผม
ร้อนไหมคะ
<laughs>
อยากขึ้นมาพักไหมคะ ไม่
ไม่เป็นไรไม่ไม่ก็ได้อยู่นั่นแหละนะฮะยังมีคนที่รักผมอยู่มุมนี้อยู่ใช่ไหม
ไม่รักเต๋าหรอ
นี่พัดให้แล้วเนี่ยพัดให้แล้วร้อนจังเลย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 
อ่ะพัดให้หน่อยพัดให้หน่อยอ่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะไปฟังนะคะเพลงประกอบจากภาพยนตร์กับน้องเต๋า เอ เอฟ เลยค่ะ
แค่ คำว่าเพื่อน สั่งให้ฉัน เริ่มหวั่นไหว ที่มันยิ่งห้ามอย่าคิดไปไกล ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหว แค่คำว่าเพื่อน บอกให้ฉัน ว่าไม่ควรยิ่งตอกยิ่งย้ำคำว่ารัก อย่าคิดเข้ามารบกวนแต่สบตาทุกครั้งก็ใจสั่น ก็กลัว จะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัย ไปอย่างนั้นถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจ จะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้น คงต้อง เงียบไป เก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบรักเธอ อ๋ออ๋อ เยี่ยมมาก แต่สบตาทุกครั้งก็ใจสั่น ก็กลัว จะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัย ไปอีกนานถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจ จะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันถ้าอย่างนั้นคงต้องเงียบไป เก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบรักเธอ จะไม่พูดอะไรสักคำ ถ้าต้องเสียเธอ เป็นแค่เพื่อนคนเดิมที่แอบรักเธอ
ฟินกันนะจ๊ะฟินกันนะจ๊ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
แม่เป็นยังไงบ้างคะน้อง Tao ตื่นเต้นไหมคะหลังจากว่าเพราะว่าเพลงนี้ยังไม่เคยร้องที่ไหนเลย
ไม่เคยร้องเวทีใหญ่แบบนี้มาก่อนครับผมอาจจะมีร้องบ้าง
ใช่ไหมตื่นเต้น อ่า
ที่เพลงนี้เคยไปร้องที่ญี่ปุ่นแล้ว
อ๋อเออต้องถามนิดนึงว่าในฐานะที่วันนี้เนี่ยมันเป็นงาน
นะ
Japan Expo ถูกไหม
ครับผม
แล้วก็ในภาพยนตร์ของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ลูกครึ่งอ่าเพราะว่าเรามีกลิ่นอายของความเป็น Japan เข้ามาผสมเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นครับได้ร่วมงานกับทางญี่ปุ่นครั้งแรกด้วยนะครับก็รู้สึกว่าทางทีมงานที่นู่นเขาโอเคนะครับมาโกโตะอะไรเงี้ยเป็นกันเองมากแล้วก็ตอนที่ไปถ่ายที่ญี่ปุ่นนะครับก็โอ้โห
ค่ะ ค่ะ ได้ข่าวว่าสุดสุดยอด
แบบว่าชุลมุนวุ่นวายมาก
โดยเฉพาะฉากฉากแลนด์มาร์คของญี่ปุ่น
ฉากสุดท้ายนะตอนปิดนะครับตอนที่อยู่ที่
อ่า
จำชื่อไม่ได้แล้วอะไรนะ
ชื่อใครจำได้บ้าง
ชิบูย่า
อ่า
นะห้าแยกเลยหลายๆแยกอ่ะ
ทำทำไมทำไมมัน มันมีความตื่นเต้นยังไงไหนลองเล่าสิ
คือมันต้องแบบว่า คือต้องว่าแบบว่าต้องแบบวิ่งวิ่งไปกลางกลางถนนใช่ไหมครับ
แล้วก็กระโดดพร้อมกันเลย
แล้วต้องกระโดดแล้วคนเนี่ยก็ต้องไม่ค่อยมีคือต้องรอให้ใกล้ใกล้ที่จะแบบไฟแดงก่อนอะแล้วค่อยวิ่งออกไปอะไรเงี้ยครับ
แต่บังเอิญว่าเขารู้กันอยู่แล้วว่าไอ้จุดแลนด์มาร์คเนี่ยคนหนาแน่นมาก
ใช่ใช่ครับเพราะคนเดินโอ้
ถือว่าเป็นประสบการณ์ถ่ายทำ
เป็นหมื่นคนนะครับนั้น
ที่ตื่นเต้นหนึ่งอันนะคะอ่ะ
ตื่นเต้นมากเยอะมากครับผม
ในฐานะที่พูดถึงญี่ปุ่นแล้วพูดถึง
ครับ
นักแสดงที่มาร่วมต้องบอกว่าศิลปินที่มาร่วม
ครับผม
การกับภาพยนตร์เรื่องนี้คุณมาโกโตะเป็นยังไงบ้างคะ
มาโกโตะแล้วก็มีวงวงเขามาด้วย
ครั้งแรก อ๋อลูซิเฟอร์ด้วย
วงทริก
ทริคอ๋อทริคทริค
ใช่ครับวงใหม่เขาใช่ครับผมก็มาร่วมแสดงด้วยก็
เป็นยังไงบ้าง ค่ะ
ทุกคนเป็นกันเองนะครับถึงแม้ว่าบางคนในวงอาจจะดูแบบแก่หน่อยอะไรเงี้ยแต่เขาก็เป็นกันเอง
ค่ะ อย่าไปพูดอย่างนั้น หน้าเขายังฮอกอยู่
เอาแซวแซวเล่นอายุเยอะหน่อยนะ
อายุเท่าไหร่เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่แต่เขาเป็นกันเองกับคนไทยมากเลยเพราะว่ามาโกโตะเขามาเยือนที่ประเทศไทยบ่อยแล้วแล้วเขาก็รู้จักว่าไอ้คนไทยเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยเข้ากับคนไทยได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ อ่า เพิ่งไป
ครับ
เราเพิ่งมีโปรเจกต์ถ่ายตัว เอ็ม วี ของภาพยนตร์ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่สนุกไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าสนุกสนานไหมหรือยังไงมาโกโตะร้องเพลงไทยหรือเปล่า
จะบอกว่า มาโกโตะเนี่ยต้องร้องเพลงนี้ด้วยในเอ็ม
อ่า
วี และดูว่าเขางับปากเป็นยังไงเขาร้องได้
เขาร้องได้ใช่ไหมเขาร้องได้เขาร้องได้ทั้งเพลง
ทั้งเพลงไหมต้องติดตามนะฮะแต่ว่าร้องร้องได้ร้องได้เลย
อ๋อต้องไปรอดู เราจะมีปล่อยตัวเอ็ม
ใช่ครับ
วี ตัวนี้ออกมาแน่นอนนะคะอ่ะพูดถึงการทำงานนิดนึงนะคะนอกจากมา
ใช่ใช่ครับ ครับ